สวัสดีค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไป วันนี้กลับมาลงคลิปแล้วนะคะ ไม่แน่ใจเลยค่ะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพอเราใช้กล้องที่มันชัด ถ่ายออกมาแล้วทำไม YouTube ถึงไม่ดันขึ้นเลยล่ะคะ สงสัยน่าจะชอบให้เราถ่ายในโทรศัพท์แบบกล้องไม่ชัดไม่ชัดมากกว่านะคะเนี่ย ล้อเล่นค่ะ จริงๆแล้วอ่ะ มันน่าจะเกี่ยวกับ บางสิ่งบางอย่างที่ไม่น่าสนใจมันก็เลยไม่ดันขึ้นนะคะ แต่วันนี้นะคะก็จะให้ทุกคนนะคะดูวิว เก็บวิวมานะคะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งในการที่เดินทางโดยสารโดยรถไฟ ซึ่งรถไฟราคาถูกมาก เมื่อเทียบกับที่นิ้งจะต้องไปกับรถตู้นะคะ ถ้าเกิดว่ารีบๆก็ต้องไปรถตู้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีวันหยุดยาวๆก็ไปรถไฟค่ะ นั่งสบายๆ เวลาอยู่หอนี่ก็ไม่ได้ทำอาหารอะไรที่มันยุ่งยากเลยค่ะ ง่ายๆ เหมือนในคลิป จริงๆก็อยากที่จะทำอาหารเยอะๆ ทุกคนค่ะ ถ้าใครชอบขนมไทยอ่ะ ทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปอันก่อนหน้านี้ได้นะคะ อันนั้นเป็นขนมไทยที่อร่อยมาก แต่ว่า YouTube ไม่ดันเพราะว่ามันชัดเกินไป น่าจะแปลกใจว่าเออทำไมอยู่ดีๆช่องนี้คลิปชัดขึ้นมาละมั้งคะ อุ๊ย แต่ว่าลืมเล่าให้ฟังค่ะ ตอนที่ไปรถไฟนะคะ ก็ดูวิวไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปสบตากับคนที่เขากำลังโบกธงอยู่อะค่ะ ก็ยิ้มให้เขาแล้วเขาก็ยิ้มกลับด้วย เป็นอะไรที่แบบเรารับรู้ได้เลยนะคะ ว่าเขาเป็นคนไทย คนไทยเนี่ยก็ใจดีนะคะ ชอบอะไรเล็กๆน้อยๆในตรงนี้มากเลยค่ะ มันอบอุ่นใจ ทุกคนดูสิคะ น่ากินไหม อันนี้นะคะ ก็จะเป็นขนมปัง เอามานึ่งใหม่ เพราะว่าไปซื้อมาจากที่ตลาดนัดนะคะ อันนี้เป็นอะไรคะ โรตีสายไหมค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ นี่ก็ซื้อข้าวโพดมาด้วย ข้าวโพดแบบฝัก 15 บาทนะคะ ต้ม รู้สึกว่ามันถูกกว่าในเซเว่นเยอะ แต่ว่าด้วยเซเว่นมันก็ทำแบบพร้อมทานเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแพ็กเกจที่ดีกว่า